หัวสั้นเบรกเดิม แต่อันนี้ไม่ใช่เบรกของ All New ปี 16 นะ คันนี้เป็นหัวสั้นเบรกเดิมของ All New 2020 คือจานเบรกใหญ่นะครับอันน่าไม่ธรรมดา คันนี้ล้อไม่ออกนะครับ ใส่ล้อ 15 ของเลนโซ่ 8.5 ล้อก็ไม่ออกนะครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าหัวสั้นเบรกเดิมนั้นมันหดเข้าไปได้เยอะครับ ไม่ดู สวยงามมากคันนี้ คันนี้ล้อไม่ออกนะ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดู หัวสั้นเบรกเดิม โอ้โห งานสร้างครับของอู่ปริชาติเพลาลอย ดูครับ เอาเถอะหน้า ลองดูครับ หัวสั้นเบรกเดิม สวยงาม ลูกค้าไปใช้มาก็เปิดปะหน่อยนะ อันนี้ไปลองใช้มาแล้วนะครับ แล้ววันนี้มีปัญหาเรื่องน็อตล้อถอดไม่ออกนะครับ เราก็เลยปรับแต่งให้ใหม่นะฮะ ปรับแต่งให้ใหม่ก็คือเอาน็อตล้อออกนะครับ คันนี้ เจ๊แก้วปาซิ่งครับ โอ้โห นี่ครับ ล้อ 8.5 ด้วยนะ ยังล้อไม่ออกอ่ะ อ้าว เท่เลยครับ All New ปี 16 อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ ใส่แล้วล้อไม่ออก เพลาตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณแขนเท่าไหร่29 นะ
29 ครึ่ง
29 ครึ่งทำ <laughs> ไม่ต้อง 30 ครับ เอา 29 29 ครึ่งกันไปเลยครับ สุดยอด นี่จะให้ดูเห็นไหมฮะ แขน 29 ครึ่งล้อไม่ออกนะฮะ ล้อนี้เป็นล้อ 8.5 นะ โอ้โห สวยงามครับ หัวสั้นเบรกเดิมนะครับ หัวสั้นเบรกเดิมเป็นยังไง ตัวนี้แจ๋วเลยครับ นี่เป็นเบรก All New นะ เบรก All New ดู โอ้โห จานเบรกใหญ่ครับ เป็นเพลางานสร้างนะครับ หัวสั้นเบรกเดิมใช้เบรก All New โอเค โอเค อึบอึบอ่ะ โอเค ใช้ได้ ลองปั่นหน่อยนะ ปั่นนิดนึง ลองเบรกก็2ทีก่อน เผื่อมันค้าง ไป ส่งงานครับ หัวสั้นเบรกเดิมนะครับ ล้อก็ไม่ออกนะครับ โอเคส่งกลับบ้านแล้วนะครับวันนี้เราปรับแต่งแก้ไขให้นิดนึงนะครับ น็อตล้อนะครับถอดไม่ออกนะครับ น็อตล้อถอดไม่ออก